ตานะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับที่ร้าน KFC นะครับสาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับกับเมชุดเมนูออนไลน์ข้าวไก่ซับโบที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะ
ครับไปเลยครับ
ว้าว ถือว่าสุดยอดนะครับเริ่มจากอะไรดีก่อนอ่ะ
เอาเลย
เอาไก่ตรงนี้ก่อนไก่
ก่อนเลย
เรียกว่าไก่
อืม
ผู้พัน
ผู้พัน
นะครับ ว้าวโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้ำไหมน้ำไหม
อืม ว่าอร่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็นักเก็ตหน่อยนะครับ
เอ๊ะ
ไก่นักเก็ตหน่อย นี่นะครับ อืม
ได้
นี่ก็จะเชียร์ได้ครับว่าตามด้วยข้าวไก่ซับโบนะก็ลอง ขออนุญาตตักอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ตักเลยนะครับ อืม อืม โหจีจ้ามากครับแล้วก็ทำด้วยอืม น้ำไฟนะครับ อืม ถือว่าอร่อยมากๆเช่นเดียวกันครับเยี่ยม